ข้อมูลการโอนเงินตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ครั้งที่ สาม และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก งวดที่ สิบ และงวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ เก้า เพิ่มเติมสำหรับกลุ่มที่ตกหล่น สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด เงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวพร้อมมาตรการคู่ขนานไร่ละ หนึ่งพัน บาท งวดที่ สิบ แจ้งวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธกสโอนเงิน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดชัยภูมิ มีธกสสาขาบำเหน็จณรงค์ เก้าสิบเอ็ด ราย ธกสสาขาแก่งค้อ หก ราย ธกสสาขาคอนสวรรค์ หนึ่งร้อยสิบ ราย ธกสสาขาบ้านเขา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ธกสสาขาเกษตรสมบูรณ์ สิบเก้า ราย ธกสสาขาหนองบัวแดง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย ธกสสาขาหนองบัวระเว สามสิบหก ราย ธกสสาขาคอนสาร สิบสอง ราย ธกสสาขาเทพสถิต หนึ่งร้อยสอง ราย ธกสสาขาบ้านแท่น เก้าสิบสอง ราย ธกสสาขาหนองบัวใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย ธกสสาขาชัยสามหมอ สิบเจ็ด ราย ธกสสาขาเมืองพญาแล หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ราย ธกสสาขาภักดีชุมพล สิบห้า ราย ธกสสาขาบ้านเป้า สอง ราย ธกสสาขานาฝาย สามสิบ ราย รวมสำนักงานธกสจังหวัดชัยภูมิทั้งหมด สามพันสามร้อยเก้า ราย หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องโสรญามีเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ